มึงคิดว่าจะสู้จริงเหรอพี่ชายกูถามแค่นี้
538ไม่ได้คิดว่าคุณแปะจะได้สู้หนักขนาดนี้ ตอนนี้คุณอยู่กับคีดอป เขาคือ
Paedudnam จ้ากับเวลาเดิมครับ
และบัณฑิตบิทฟักออฟ
อย่าลืมติดตามสมัยนับ TikTok พี่หยีด้วย
ใช่ที่สำคัญ ดูถึงตอนนี้ผมขอก่อนเลยคุณกด Subscribe ไว้ก่อนเลยกดกระดิ่ง แล้วคุณจะรู้ว่ามีคนชอบมาถามผมเวลาเจอตัวจริงพวกผมกับแปะไม่ลงคลิปเหรอเพราะคุณไม่ได้กดกระดิ่งไง ถ้ากดกระดิ่งผมลงปุ๊บคุณดูทันที
จริง
คุณได้ลุ้นกับพวกผมเลยว่าพวกผมจะบวกจะลบ
จริง
จะคูณจะหารคุณว่ากันไป แต่ตอนเนี้ย คุณแปะเขาแก้งานแล้วอย่าลืมแล้วกัน โค้ด PDN เติมเงินเสร็จใส่โค้ดได้ทันที 20% 20% ไม่พอคุณเข้าไปใน Give Away Give Away เนี่ยลุ้นรับดักกลอเมดูซ่าและ M4 Hound และยังมีปืนมีมีดอีกมี skin อีกนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่ของแรงแล้วล่ะ
แล้วที่ผมเตือนอย่างนึงคือ
คุณ ว่าไปคุณแปะ
ถ้าดูถึงตอนนี้ให้คอมเมนต์ก่อนเลยว่าอะไรวะ
ว่าไป
โคเวิร์ดลิชี่พี่ม้ามแตก
โรเวิร์ดดิชชี่ ปี้น้ำแตก
ม้ามแตก
ม้ามครับม้าม
โคเวิร์ด
โคเวิร์ส
ลิชี่ ลิชี่
มึงหันไปทางแรปเตอร์ได้ไอ้เหี้ย
ลิชี่
ปี้น้ำแตกโอเค
ปี้ม้าม
ม้าม
แตก
ปี้จนม้ามแตกไอสัตว์สะเทือนไส้ใน
ยอดละ500ซอยรูแด
ซอยดูแด
ผมขอแบบว่าลิชี่พี่ม้ามแตกกันได้ป่ะพี่เอาวะได้ปะ
เยี่ยม
ได้จริงเหรอพี่มึงให้กูจริงเหรอ
จริง
มึงอนุโยตกูจริงเหรอพี่
ผมเชื่อว่าคุณอ่ะ
แล้วผมสร้างแบบลิชูเลยกูบอกให้เนี่ย
ผมว่าคุณอ่ะ
เราดูผมสร้างแบบขากึ่มอ่ะผมบอกให้เนี่ย
ขาไม่ว่าขากึ้มด้วยไอ้สัส
กึ่มเลยให้กึ่มแล้ว
ขากึ้มสลึมปรี้
กึ่มไปเลยเนี่ยเอาแล้วผมสร้าง
โอ้โห เลยไป 0.1 ว่ะ
สร้างไว้ข้างหลังเลยเนี่ยเผื่อมันพลิกล็อกได้แบบโง่ๆอ่ะมึงชอบกูให้มึงเลือกเลยดวงดีดวงซวย
กูว่าเมื่อกี้มึงกำลังคลิก underdog
ฮะ
มึงเห็นมึงตามมึงอะมึงอีกนิดเดียวมึงจะไป underdog ละ
<laughs> กูเป็นโรคอย่างหนึ่งกูชอบ underdog อย่างเดียวเฮียเวลาเล่นเล่นเสียเองก็ underdog ตลอดเฮียอ่ะพี่เลือกให้พี่เป็นคนเลือก
ผมว่าแปะกำลังดวงซวยครับหมายถึงดวงมันนะไม่ใช่ว่ามันกำลังจะดวงซวยนะ
<laughs> โอเค
ผมว่าคลาสสิกครับ
อ่ะโอเค
คุณเชื่อผมนะ
เชื่อพี่เชื่อใจพี่
ผมว่าถ้าคุณแปะคลิกเองอะแม่งเสียแน่เพราะฉะนั้นกูไม่สนโลกแล้วเว้ย
ไปเว้ย
เชียร์ไซโกนากิสทีม A เหน็ดเหนื่อยเท่าไรจะทำคุณเชื่อใน ไซโกนากิสทีม A ไหม คุณเชื่อในผมไหม
กูเชื่อมึง ปักเข้ามาก่อนแล้วครับผมในออนไลเดอร์
มีวัน พรุ่งนี้ที่ดีเอ้ยแดงอยู่กับเรา
อาซิมอฟมาสวย
แม็กซิมอฟนาตาชาโรมานอฟ50เว้ย โอ้ย
ตอนที่ stream ไอ้เหี้ยเอ้ยแรงด้วย 90เบาอยู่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 
เจอเดี๋ยวมันเจอเรามันเจอเรา
759ลูโต
เดี๋ยวมันเจอกูไอ้สัตว์
เราลูบี้
รูบี้เลยไอ้เหี้ย
เราแดงเลยลูบี้ไปเลย โอ้ชนนี่ชนนี่เฮ้ยเราเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา ปิด
เต็มวู้
ทีม เริ่มตาม
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยตามน้อยยังไงสัตว์เราแดงไปเลย มันแดงอีควายเอ้ยแดงพ่อมตอนนั้นเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห 1,500เลยเหรอ
โอ้ถุงมืออีกควายเอ้ยถุงมือพ่อมึงออกฝั่งนั้นแหละไอ้เหี้ย
อย่าไปยอมอย่าไปยอมแปะอย่าไปยอมอย่าไปยอมมัน ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแม่งไอ้แปะแม่งจะไป
ฝันดิ
โอ้โหมีดอยู่มันหมดเลยไอ้เหี้ย
เราวาจาอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวแรงอยู่เราไหม
เรามา comeback เรา comeback ได้
เฉย
เรา comeback ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา comeback เรา
แปะแม่งจะกดไอ้นี่อยู่แล้วอะ
comeback ได้เรา comeback ได้เรา comeback ได้ มาไปสองสองเลยเยี่ยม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  ยัง
น้อยจังวะ เชี่ยต้องเอาตัวที่แรงสุดของ กองเนี้ย
เราต้องทองพี่เราต้องทองเท่านั้น โอ้ถุงมือม่วงได้อยู่ยี่ แต่เบาจัดเลยหี
โอ้โหเชี่ยเอ้ย
เราต้องรอเท่านั้นอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้แป๊ะแม่งจะกดนี่อยู่แล้วอะ
ไม่เป็นไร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 พี่เต้ยเขาไม่ชอบไอ้นี่พี่เต้ยเขาไม่ชอบแนวนี้
ขอโทษเลยคุณแป๊ะคุณจะไป underdog อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เต้ยเขาไม่ชอบแนวนี้พี่เต้ยไม่ชอบแนวนี้
เฮ้ย
โอ้3,000หัวละพันไอ้เหี้ย
กูไม่น่ารั้นเลยว่ะแต่ผมคิดว่าคุณจะดวงไม่ดีจริงๆนะผมเลยเปลี่ยนไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจเข้าใจ
เชี่ย$100ไม่ใช่เงินน้อยนะ
เข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจแต่เราแค้นได้เราสู้ได้พี่ เราสู้ได้เชื่อกูปะสู้ได้
ไปนอนพักผ่อนก่อนไหม
หยี
พักผ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้สู้
เราโดนกันมาขนาดนี้นะเว้ย
พักผ่อนให้มันโล่งหัวกันมัน อย่าเลยกูว่ามีเกณฑ์จะโดนสามไม้ติดน่ะอย่าไปสู้ถึง3ไม้เลยว่ะ วันนี้ไม่ใช่วันของเราแล้ว แล้วพี่ไม่สนโลกก็ไม่ได้แล้วด้วย
ลองสนโลกอะ
เพราะโลกสนใจกูอยู่
ลองสนโลกอะ
มีคนเขา รอเคมกูอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ ผมขอฝาก คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่แปะนะครับว่าจงสู้ต่อไปและอีกอย่างหนึ่งที่ผมขอเลยก็คือ
อ่ะว่าเลยพี่
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้นะฮะกดกระดิ่งด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกด ไลค์ PDN Rush แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องแป๊ะดูดแหนมถ่ายเกี่ยวกับเกมนะครับอีกอย่างหนึ่งรหัสดองเกมต่างๆก็ต้องไปที่ Zombie Rush ตุ่มตามและแมมมอสนอนสักวันก่อนพรุ่งนี้สู้กันแป๊ะ
กูแค้นมาพี่
กูก็แค้น
แต่ถ้ามึงแง่กว่าจะใจเย็นลงก็ได้
ใช่พรุ่งนี้ใจเย็นลง
อาจจะกลับไปเริ่มแค่200-300ก็ได้ถ้าพรุ่งนี้กูใจเย็นนะ จริงๆก็พี่ พรุ่งนี้
นี้ที่ดี ฉันตดคงไม่เป็นไร
มึงตดจริงวะเนี่ย
ยังยิ้มฉันก็สุขใจอยากมองเห็นเธอได้สุขสบาย
คือมัดดัฟฟี่
เห็นเธอได้สุขสบา
สบาย
ยเย
เธอคงสุขสบาย
้ อยากมองเห็นเธอได้สุขสบา
สบาย
ย
ฮาย
บา
ฮาย
ยน้องไม่หวังจะได้ดังเป็นได้แค่ไหนที่หวังที่ฟังที่ฟังก็คงจะได้อะไร
สุขสบาย
สุขกันละสุขสบายกันไหมล่ะครับท่าน